หมาผม หมาแกบ น่าจะจริงจังมากขึ้นนะดูท่าทางเกมนี้ แล้วดันมา ไม่เม็ดทรายเลยเว้ยเฮ้ย ไม่เม็ดทรายเหรอพี่ นี่ ทำอะไรวะ ไปครับ โอ้กินเลยเว้ยเฮ้ยกินครับ ให้เราดันเว้ยเฮ้ย ดันดิครับ ฮะโอ้จะมาเจาะรูนี้ โยครับโยครับ เฮ้ยกินเลยเว้ยเฮ้ย ใจร้อนนะเนี่ยเราเนี่ย แน่ ต้องรีบผูกครับเดี๋ยวมาเขากินเบี้ยแล้วเรือเราหายท่านผู้ชม จริงๆก็คือมันมีม้าผูกอยู่แหละแต่ว่าเอาเม็ดไปผูกอีกตัวนึงดีกว่า <laughs> ไม่ให้เม็ดลงมาครับ โดดม้าขึ้นไปเป็นม้ามังกร นี่ ดันครับปูสามเบี้ย ดูซิว่าเขาจะดันใส่อะไรเราไหมดันตัวนั้น เราดันตัวนี้ <laughs> เอาไงครับเอาไงครับกินไหมครับ กินบ่ครับกินบ่ครับ เฮ้ยแม่งเอาเม็ดหลวงว่ะ ไม่กินเหรอเรากินไปเลยนะครับ กินเข้าไปครับ เป็นการทำลายเบี้ยนั่นเองนะครับไปครับเอาเม็ดขึ้นไปรับ เขากินเบี้ยเราไม่ได้นะเรามาเราผูกเรืออยู่นะครับ กินปุ๊บกินปั๊บพี่หม่ำบอกเลย เฮ้ยแทงมาเหรอจ๊ะ พริ้วเตรียมลุกกินเรือ ถ้าเขาเอาเรือมาออกทางออกผมก็จะลุกกินเรืออีกทางหนึ่งครับลุกกินเรือระหว่างคนกับม้าได้อีกทีหนึ่ง เดินเรือดีๆนะเดินไม่ดีโดนลุกกินเรือนะครับ <laughs> ต้องจับเรือไม่ต้องจับขุนนะครับประมาณนี้ ขยับขุนหนี ขึ้นไปครับให้เรือมันเชื่อมถึงกัน <laughs> เอาไงครับพี่ ม้าหมาเว้ย ม้าหมา แทงม้าเนี่ย เขาน่าจะลุกเราก่อนนะเพราะดูจากลีลาเขาเล่นแล้วอะ คือแม่งเปรี้ยวเหมือนกันไง <laughs> ถ้ากินมาเราเม็ดกิน อ่ะดูดิเอาไงเพ่ คงไม่เอาโคนกินหรอกมั้งต้องเอาเบี้ยกิน หรือไม่ก็ลุกลีลา <laughs> อ้าวแม่งลุกลีลาเว้ย หนีดิจ๊ะ หนีลงล่าง ซ้ายหรือขวาดี อ่ะหนีตรงนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่านะครับเดี๋ยวโดนเรือกดถ้าหนีฝั่งหนึ่ง ตึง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  เตรียมกินสองอ้าวต่อไม้กูเว้ย กินก่อนครับ โอ้กำลังจะได้กินสองต่อไม้ กินเข้าไป เร็วเลยครับคน เดี๋ยวเอาขุนขึ้นก่อนให้เรือมันเชื่อมถึงกันนะครับเผื่อมีอะไรผิดพลาดเพราะว่าถ้าไม่เอาขุนขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมาเขากินเบี้ยผม มากินเบี้ยผมเราไม่มีตัวผูกเรือสวย อย่างนี้ได้ละ กินสองไปละ เฮ้ยเม็ดถอยเว้ยแทง กินเข้าไป เรือถอยเซ่ เอาละมา อ่ะเอาโคนขึ้นไปรับก่อนนะครับ ไม่ให้เขาเอาไม่ให้เขาดันโคนลงมาเดี๋ยวเขาดันโคนลงมาแล้วก็เสริมกำลังกินเบี้ยหน้าโคนผมไม่ได้ไม่เอา ตึงตึงตึง ดันเบี้ยไรโคนเนี่ยเขาน่าจะกินเบี้ยเราต่อโคนเขามีม้าเสริม ม้าแม่งเกะกะว่ะเดี๋ยว เอามาเขาออกไงดี มาครับ จ่อไว้ ตึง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  อ้าวโหผัวฮะ ไปครับต่อแม่งเลยครับโคน ค่อยๆค่อยๆแกะทีละตัวนะครับ กินเข้าไป กินสองเหรอ เขาจะกินสองอ่ะดันขึ้นไปครับกินไม่ได้หรอก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าโคนมีปัญหาอะไรปะวะเดี๋ยวดูก่อน เอาโคนกินมาเราโคนกินไปใช่ป่ะ เข้ามากินหรือเข้ามากินก่อน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับ กินเข้าไปเลยครับ เอาม้ากินมาเราเอาเบี้ยกินไม่ได้แต่เราจะเอาเรือกดท่านผู้ชมเฮ้เฮ้เฮ้ฟรี บอกเลยว่าฟรีต่อให้เขาขุนติดม้ามันก็ฟรีอยู่ดีครับเพราะว่าผมมีเบี้ยคอยกระแทง นะครับเอาขุนติดมาซ้ายขวาก็โดนเบี้ยลุกเดินขุนลงมาตรงๆก็โดนเรือลุกม้าฟรีครับผมบอกเลย รู้ตัวเปล่าว่าฟรีอ่ะ น่าจะรู้ตัวแล้วแหละ <laughs> ยังไงก็ฟรีนะครับต่อให้เขาเอาเรือกินเบี้ยเราเอาเรือกินใช่ไหมเรือลำล่างกินปุ๊บเขาเรือกินตึ๊บตึ๊บไงก็ฟรีอยู่ดีครับแหมถอยเลยเว้ยเฮ้ย กินครับผม <laughs> โอ้โหต่อเลยต่อเลยเหรอ มาลูกก่อนหนึ่งทีครับลูกก่อนหนึ่งที อ้าวหนีไปตานั้น <laughs> ขุนไปบังเรือตัวเองนี่หว่าไปครับดันครับ กินก็กินไปเด้ กินไปเลย ผมเอาขุนกินนะครับเพราะว่าไม่ให้เรือเขาลงมา เพราะว่าถ้าเอาเบี้ยกินเนี่ยเดี๋ยวเรือเขาลงมาลวงข้างหลังแล้ววุ่นวายครับทำให้เขาต้องเสียจังหวะก่อน อย่างนี้ดีกว่า ถ้าอยากเอาเรือออกก็ต้องขยับ ดันครับเตรียมหงายครับ โอ้ต่อเรือ ไม่ต่อครับเรื่องอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยแม่งลวงแล้วเว้ยเฮ้ยเริ่มเกิดการลวงกันเกิดขึ้น เร็ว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  ล็อกขุนก่อนล็อกขุนก่อน หลบหลังเบี้ยครับหลบหลังเบี้ย เออ อ้าวไปกินเบี้ยเราเจ้าพลาดแล้วแหละมัวแต่ห่วงกินมาล็อกครับ นี่เสร็จละคราวนี้ ผมเอามาล็อกนะครับประมาณนี้ก็คือคุณเขาจะขยับไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือผมจะเอาเรือเนี่ยไปลุกคุณนะครับไม่ใช่แบบลุกขึ้นข้างบนนะเอาแบบว่า ลุกด้านหน้าคุณเนี่ย ใช่เพราะว่าคุณเราผูกอยู่ พอเขาเข้าไปในนั้นก็ เรียบร้อยครับผม เรามีม้าไงม้าซ้ำได้ แหมป้องกันการโดดมาเว้ยพี่ลูกตานี้ แล้วก็พี่ล้วงอย่างนี้ <laughs> โดดลุกสวยๆฮะไม่เหมอดิเหมอได้ไง มันจะชนะแล้วจะเสมอไล่ไง <laughs> โอ้กิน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 ครับผม เขามีเบี้ยมีเม็ดกระดึบได้ไม่ซีเรียสครับเดี๋ยวผมจับขังแล้วก็ตีครับตุ๊บ จับขังแล้วก็ตีตุ๊บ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  <laughs> ลูกครับผม